สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Truck Gun Club นะครับช่องที่จะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีของรถบรรทุกและอาวุธปืนนะครับและสำหรับคลิปนี้ Truck Gun Club จะพามารู้จัก NLR 130 แรงม้าสมูทเตอร์นะครับ เรียกว่าเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับ ที่จะช่วยให้การขับขี่ของ ท่านนะครับ สามารถขับขี่ได้ ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่ามือเก๋านะครับก็ ขับได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับในการขับขี่เดี๋ยวเราจะพาไปดู หน้าตาของเกียร์สมูทเตอร์กันนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆรถกันก่อนนะครับ โดยมิติแล้วก็สัดส่วนตัวสเปคเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับ NLR 130 แรงม้าเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า จะปรับเปลี่ยนเรื่องของเกียร์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับเกียร์ด้านในนะครับของ NLR เนี่ยฮะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับหน้าตาก็จะแบบนี้เลยก็จะเป็นแบบก้านสั้นๆนะครับดูมินิมอล นะฮะ ก็ดู กระทัดรัดใช้งานง่ายนะครับ pattern เกียร์นะครับก็จะมี เป็นเกียร์ R นะครับถอยหลังแล้วก็เกียร์ N เนี่ยเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์ D นะครับเป็น Drive นะครับ รวมถึงยังสามารถเป็น manual ได้ด้วยนะครับ เป็นบวกนี่ก็คือขึ้นทีละเกียร์ลบก็จะลงทีละเกียร์นะครับรวมถึงยังมีปุ่ม Eco Drive ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มประหยัดนะครับ ด้านข้างของเกียร์นะครับ ก็เหมือนเกียร์อัตโนมัติเหมือนในรถเก๋งเลยครับหรือในรถปิกอัพนั่นแหละฮะ ก็สำหรับดันถ้าเกิดเราดันขึ้นตรงๆเนี่ยจะไม่สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้เราต้องกดปุ่มนะครับอันนี้เป็น safety ที่มีมาให้นะครับถึงจะดันขึ้นไปได้นี่นะครับ ปล่อยนะครับแต่เวลาที่เราดึงลงมานะครับไม่ต้องกดปุ่มก็ได้นะครับ บางท่านก็จะ รู้สึกว่าต้องกดปุ่มแล้วค่อยดึงลงมาไม่ต้องก็ได้นะครับ ดึงลงมาอย่างนี้ได้เลยก็เป็นเกียร์ว่าง ดึงลงมาอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นเกียร์ D นะครับเกียร์ D คือไม่ต้องกดปุ่ม กดปุ่มตรงนี้สำหรับ เข้าเกียร์ถอยเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าไม่กดจะไม่สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับนี่คือ safety ที่ทำออกมานะครับ กดถึงจะดันขึ้นไปได้เราเรียกว่าเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเกียร์ N แล้วก็เป็นเกียร์ D ถ้าผลักมาทางขวามือนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด manual นะ ดันขึ้นก็จะบวกทีละเกียร์นะครับ ดึงถอยหลังก็จะลบทีละเกียร์นะครับ ก็ pattern เกียร์ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น 5 เกียร์เดินหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่อง แล้วก็จะให้ดูที่หน้าจอนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ขณะสตาร์ทเครื่องนะครับ ทาง แอดมินก็จะ ดึงเบรกมือไว้ แล้วก็จะ เหยียบเบรกตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ จะสังเกตว่าไม่มีคลัตช์แล้วนะครับ คลัตช์นี่หายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ คันเร่งแล้วก็เบรกนะครับ แอดมินขออนุญาต สตาร์ทเครื่องนะครับ ก็ แน่นอนครับเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง หน้าจอ จะอยู่เกียร์ N นะครับ N เหมือนกันนะครับ เกียร์ N สตาร์ทเครื่องนะครับ
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
เสียงที่ได้ยินก็จะเป็น เครื่องรูดบัตรนะครับ เป็น Teletext ก็เป็นตัว อีกอุปกรณ์หนึ่งที่จะช่วย บอกตำแหน่งรถนะครับ เป็น GPS นะครับ แล้วก็พัฒนาการขับขี่นะครับ อ่ะ เรามาว่าเรื่องเกียร์กันก่อนนะครับ เกียร์นะครับ ตอนนี้หน้าจออยู่เกียร์ N นะครับ เมื่อเวลาที่เรา กดปุ่ม ดันไปข้างหน้านะครับ จะมีเสียงสัญญาณถอยหลัง หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น R นะครับ แล้วก็เราจะดึงลงมาเป็น เกียร์ D นะครับ เกียร์ D เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเป็น NLR เนี่ยครับ เกียร์กึ่งอัตโนมัติหรือ สมูทเตอร์เนี่ยจะออกตัวเกียร์ 2 ให้เสมอนะครับ จะออกตัวเกียร์ 2 แต่ถ้าเกิดว่าของที่บรรทุกเนี่ยมีน้ำหนักมาก เราต้องการออกเกียร์ 1 หรือขึ้นเนินนะครับ เราก็จะมีปุ่มพิเศษนะครับ อยู่ทางด้าน ข้างๆ ข้างล่างนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้นะครับ เป็น first start นะครับ ปุ่มที่จะกดแล้วให้เพื่อที่ออกเกียร์ 1 กดนะครับ เมื่อสักครู่กดไปแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าจอ นี่หน้าจอจะเปลี่ยนเป็น 1 ละ เดี๋ยวแอดมินจะกดปุ่ม first start นี่ออกนะครับ ตรงนี้จะเป็น เกียร์ 1 แล้วก็จะมีตำแหน่งไฟบอกตรงนี้ด้วยครับ ว่าเป็น first start mode นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ กดปุ่มออกนะครับ เห็นไหมครับกระพริบ ไฟดับไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น D2 นะครับ จะเข้าสู่ โหมด N นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ว่าง นี่ ก็สำหรับ เกียร์ของ เจ้าสมูทเตอร์ NLR เนี่ยครับ เราก็จะ ใช้ กรณี ขับรถในเมืองนะครับ แล้วก็มีจราจรคับคั่งหน่อยก็จะให้การเข้าเกียร์ง่าย แล้วก็ประหยัดเรื่องของแผ่นคลัตช์นะครับ จะได้ไม่ต้องลากเกียร์ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยค่อนข้างจะเสถียรนะครับ ไม่ว่าใครจะขับเนี่ยก็ เหมือนกันนะครับ ค่าอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็จะเหมือนกัน ทีนี้มาดูโหมด M นะครับ ถ้าเราดันมาทางขวามือนะครับ ลงเกียร์ D นะครับ แล้วก็ดันมาทางขวามือเข้าสู่โหมด M นะจะเป็น 2 ถ้าดันขึ้นแอดมินจะดันขึ้น 1 ครั้งนะครับ ดันละ กระพริบนะครับ เป็น 3 นะครับ ดันขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ไปนะครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้ขยับไม่ได้ขับเคลื่อนนะครับ ก็จะไม่ไปเกียร์ 4 ให้แอดมินจะดันลงนะครับ นี่เป็นเกียร์ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะ ดันไปที่เกียร์ D นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ หรือเราใช้เกียร์ที่มันเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยนะครับ ตัวเลข2เนี่ยครับจะมี D อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย จะมีตัว D อยู่ข้างบนข้างหน้าตรงนี้ครับสังเกตได้ ถ้าเป็นแมนนวลนะครับ แอดมินจะดันเข้าหาตัวนะครับ เนี่ย ตัว D ก็จะหายไปนะครับ ตัว D ก็จะหายไป แอดมินจะกดปุ่ม Eco นะครับ ตรงนี้ หน้าจอก็จะขึ้น Eco นะครับ Eco Mode ก็คือเป็น ปุ่มเพื่อที่จะ ให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ อีก 2 ปุ่มนะครับที่อยู่ในเกียร์ สมูทเตอร์นะครับ ก็จะมี ตัว เพิ่มรอบนะครับ หรือลดรอบในการเปลี่ยนเกียร์ อย่างเช่นเกียร์ 2 เพราะว่าเกียร์ สมูทเตอร์เนี่ย นะครับ จะออกตัวเกียร์ 2 เสมอนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะกดปุ่ม first start mode นะครับ ที่แอดมิน สาธิตในการกดไปให้ดูแล้วนะครับ ก็อยากให้เกียร์เนี่ยเข้าไวนะครับ คือ 2 ไป 3 เนี่ยใช้รอบต่ำก็เปลี่ยนเกียร์เร็วก็กด fast นะครับ ถ้าจะให้ ลากรอบสักนิดนึงก็กด slow นะครับ ก็จะเปลี่ยนรอบเกียร์ช้า ส่วนปุ่มสีแดงเนี่ยมี ตัวครอบใสๆอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นปุ่มกรณีที่ เกียร์ขัดข้องนะครับ เราก็จะเป็นปุ่มแบบเหมือนกดฉุกเฉินนะครับ กดได้เลยเกียร์คานเรียกว่าเกียร์คานนะครับ ก็จะ ขับได้ในความเร็วไม่สูงมากนะครับ ก็นี้คือสามารถ เรียกว่าภาษารถบรรทุกก็คือคานเข้าศูนย์ได้นะครับ ไม่จอดกินข้าวลิงนะครับ และนี่ก็เป็นเกียร์ สมูทเตอร์ ในรุ่น NLR 130 แรงม้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ แนะนำเรื่องเกียร์ สมูทเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Truck Gun Club ด้วยครับ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามนะครับ เพจรถบรรทุกอีซูซุครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมติดตาม สวัสดีครับ